うさぎうさぎ何見てはねる。十五夜お月さま見てはねる。
สวัสดีทุกคน
สวัสดี
วันนี้เราอยู่บนดวงจันทร์
เราจะมาทำโมจิกัน
อุปกรณ์ที่เราต้องการในวันนี้ก็คือครก ไว้ตำส้มตำเนี่ยแหละ แล้วก็
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไทย
ข้าวเหนียวไทย
เราจะมาลองดูกันว่าเราจะทำโมจิได้หรือเปล่า
ว่ามันจะออกมาเป็นโมจิไหม
โอเค ข้าวเหนียวเราหุงมาเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ก็หุงธรรมดาเนี่ยแหละ หุงสไตล์ข้าวเหนียว
โอเค ใส่แล้วนะ
ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย <laughs> ลงไปแล้ว ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันยังเป็นเม็ดอยู่ แต่เราจะทำให้มันกลายเป็นโมจิ
ได้
ซึ่งไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่
อืม
แต่เราจะสู้ต่อไป
มา เนี่ยฟันพังแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอเค
โอเค
ยังไงนะ อืม
เราจะต้องมีจังหวะใช่ไหมไม่งั้นจะทุบมือโมพัง
อืม หนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยเหรอ
หนึ่ง
สอง
ฟันโมได้จากไปแล้ว
ทำอย่างนี้ได้นะมา
โอเค โอเค สอง หนึ่ง มันจะเสร็จไหมเนี่ยหนึ่ง
สองเอ้ยมันติดอะ
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง สอง
เฮ้ยมันเริ่มได้แล้วอ่ะ
สอง
หนึ่ง
สอง สอง มันก็ดูมันก็ texture มันก็คล้ายๆโมจิแล้วนะเอ๊ะเอ๊ะโอ้
ใช่
มันเหนื่อยกว่าที่คิดอ่ะ
เรา9 นาทีได้ประมาณนี้ใช่ไหม
อืม9 นาที
อากาศบนดวงจันทร์
ดาวหางกำลังเคลื่อนที่ผ่านไป
จะได้ยินเสียง
อือฮึ
คลืดคลาด
มันก็ดูโอเคอยู่นะเนี่ย
อือหือ ใช่ไหม
ดูดิ
ว้าว20 นาที
ย
เหนียวหืนึบ
ด เหนียวหนึบจริงๆนะ
เหนียวหนึบ
ขาวนวลอ่ะ
เนาะ
อุ๊ย ดาวหางมาใกล้แล้วอ่ะ
อีกแล้ว เราห่างมาใกล้แล้ว
ดาวหางจะชนเราไหมเนี่ย
28 นาที
เด้
เหนื่อยเหนื่อยโอ้สิเหงื่อออกหมดเลยบนดวงจันทร์ร้อนมาก ฝากด้วยนะกระต่ายสอง
โอเค
ช่วยตาม กระต่ายสองนอนพักกันเถอะ
สายสองต้องสู้เพื่อโมจิ ก่อนที่ดาวหางจะมา
<laughs> นอนพักกันเถอะนอนพักกันเถอะ
แต่สองจะทำอีก60 ครั้งแล้วก็ได้สองจะนอนพัก
โอเค5 6 7 8 2 23 24 4 6 4 7 4 8
9 60กระต่ายสองนอนพัก
เราใช้วิธีนวดดีกว่า มันเหนียวมากๆ ตอนนี้มันแบบ
ใช่โคกลอยได้ตาดา
ของลอยได้
ยิ่งตามยิ่งเหนียวเหนียวจริงๆนะ
เวลาผ่านไป <laughs> เรายิ่งประมาณ ผ่านไป40 นาทีอะ
40 นาทีแล้วอะ
นาที
ช่วยจะ
อะไร
แมลงวันมันจะมาเกาะ
ได้แมลงวันให้
กลัวมันเกาะแล้วมันหนึบลงไปอะ ถ้ามันหนึบ
<laughs> แล้วเราก็ตำลงไป
ไม่เอาเลยโมจิแมลงวันไม่ไหว
<laughs>
ดาวหางมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มา
อ้า ดาวหางมาแล้วทุกคน
โอเคเราหลบภัยกัน พอดาวหางมาแล้วโอเค
โอเคไป โมจิต้องไปก่อน โมจิต้องปลอดภัย ตามโมจิในแสงจันทร์ ข้างนอกดาวหางกำลังตกอย่างหนัก
อือฮึ
อ้าวนี่มันอะไร มาตอนนี้เราได้เปลี่ยนเทคนิคแล้ว
มาก ใช่เราจะขยำแทน
นอนรอ
หนึบ
นอน
นี่
มันโอเคนะ แต่ว่ามันแฉะไปนิดนึง
อือฮึ
แก้ปัญหา นี้ด้วยการใส่แป้ง เพราะว่า มันแฉะเราปั้นไม่ได้
นี่ใช่ไหม นวดต่อไป
นวดต่อไป กระต่ายกลับมาแล้วพร้อมกับโมจิที่ <laughs> พร้อมจะปั้นแล้ว เราจะมาปั้นโมจิกัน อ่ะนี่คือโมจิโอ๊ย เกือบไป เราจะปั้นเป็นรูปอะไรดี
ปั้นเป็นรูปกระต่าย
โอเค เราจะปั้นโมจิเป็นรูปกระต่าย แล้วจากนั้นเราจะเอามาย่างกัน เราจะทามือด้วยแป้ง
โรยแป้งในจานเลย ใช่ปะ น่าจะโอเคนะ อืม เหมือนได้ไปปีนเขาเลยอะ
หน้าเหมือนเด็กมีมอะเคยเห็นปะที่เป็นผู้หญิงอะที่แบบเป็นแบบแม่ถามว่าแบบไปดิสนีย์แลนด์อะแล้วมันเป็นมีมที่แบบอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวใส่ภาพเด็กมีมลงไปดีกว่า ว้าว
เป็นกระต่ายสองตัว
มีอีกไหม ใช้วิธีนี้เลยละกันกด
อุ๊บ ทำกระเด็น
แล้วก็ มันจะเป็นโมจิไหม เนี่ย
แต่กระต่าย โอ้ยสวยนะเนี่ย
ยกไม่ได้อ่ะโอ้
กระต่าย
เราก็จะย่างกันเลย
ใช่
อ่ะตะเกียบ
โอเค
เตามาแล้ว กระต่ายจะลงไปแล้ว โอเค
มันก็ลงไว้ได้สวยนะอ่ะโชว์ นี่
อ๋อโอเค ต้องรอก่อน รอ
ธรรมดา จะกินได้ไหมเนี่ย พริกไหม อุ๊ย ขาด
ไม่นะ
อ่ะทุกคน
ได้ละมั้งหรือเปล่า
ก็คิดว่าได้แล้ว
มันเริ่มมีกลิ่นไหม้อะเรามาช่วย
อุ้ยได้แล้วโอเคโอเค
กันได้ปะฮะ
โอ้โห
เฮ้ย ว้าว ใช่เลย
เอาไอ้หูหลุดออกมาเลยดีกว่า
กระต่ายที่หูหลุด
ใช่
เรียบร้อยโหยมันพองสวย เย้ ได้แล้วโมจิที่เราตำเองย่างเอง ซอส ขวดยักษ์ พร้อมกิน
จุ่ม
อย่างนี้ค่ะอ่ะ
รสชาติ เกินคาดนะเนี่ย
เกินคาด เราตำเอง
เราตำเองจริงๆ
สำเร็จแล้ว
จิ้มซอสแล้วใช่เลย มันคือ texture ของโมจิเลยอะ
หลับตาเถอะ เหมือนใช่เลยหมดแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
ก็ประสบความสำเร็จเช่นเคย Mission Complete
เราจะกลับโลกแล้วกลับโลกกัน
กลับโลกกัน
จะจามอ่ะ
กลับโลกโมจิติดผม